บางทีเราทำงานเสร็จแล้วมันมีจังหวะที่เราว่างอย่างเงี้ยค่ะเขาก็หาว่าเราอู้
เขามาเห็นภาพนั้นบ่อยอะฮะ
ส่วนใหญ่ก็บ่อยค่ะเพราะว่าหนูทำงานเร็ว
หรือเจเคยเดินไปถามเขาไหมว่าทำไมเธอทำงานช้าจังเลยอ่ะ เธอบอกเราหน่อยดีเราอยากทำงานช้าเหมือนเธอจัง
คุณเจแล้ว
ถ้าหนูเดินไปหนูจะโดนทุบไหมคะ
<laughs>
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss
สวัสดีคุณเจค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเจทำงานมากี่ปีแล้วคะ
10 ปีได้แล้วนะคะ
อยู่ในสายงานไหนคะ
ออกแบบค่ะ
ออกแบบนี่คือ jewelry design หรือว่าบ้านหรืออะไรอย่างงี้ครับ
บ้านค่ะ
อ๋อบ้านโอเค
อืมอ่ะแล้วมีปัญหาเรื่องอะไรหนักใจในการทำงานของเราคะ
อิน
บางทีเราทำงานเสร็จแล้วเราก็ช่วยงานคนอื่นด้วยนะคะบางทีมันมีจังหวะที่เราว่างอย่างเงี้ยค่ะแล้วกลายเป็นว่าเขาก็หาว่าเราอู้
อ๋อโอเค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 
อืม
มันกระทบมากไหมคุณเจ
มันก็กระทบกับการประเมินอะไรพวกเนี้ยค่ะงานเราเสร็จแล้วก็มันก็ไม่ได้ผิดพลาดอะค่ะ
แล้วเราว่างบ่อยอะฮะงานเราเสร็จเร็วบ่อยหรือไงมันเขามาเห็นภาพนั้นบ่อยอะฮะ
ส่วนใหญ่ก็บ่อยค่ะเพราะว่าหนูทำงานเร็ว
โอ้โห
แต่หนู
เออ
ก็เลยแล้วก็เลยได้รับการประเมินไม่ค่อยดี
ก็บอกเขานะคะว่า มีงานให้หนูทำอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไงวะเนี่ย
แล้วเราเคยอธิบายให้เขาฟังไหมคะว่าเออพี่เออมันเสร็จแล้วนะที่หนูได้รับมอบหมาย
เสร็จแล้วอ่า
อธิบายค่ะก็บอกเขาว่าหนูเสร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันยังไม่มีงานเข้ามาค่ะก็
อืมอืม
เราก็หางานอื่นช่วยคืออย่างหัวหน้าตรงๆเราอ่ะเขาก็น่าจะเข้าใจ
อ่าฮะ
อืมอืม
แต่ว่าคนอื่นนะคะทำไมคนนี้มันไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
หนูลองเขียนป้ายแปะหน้าคอมไหมงานกูเสร็จแล้ว เสือกอะไร
หนูกลัวว่าหนูจะไม่ผ่านนะสิคะ
ทดลองงานอยู่เหรอ
เออติดโปร
การ
เออ
อยู่เหรอ
ไม่ค่ะการประเมินประจำปีหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่ให้ความเคารพหัวหน้างานฝ่ายอื่นอะไร
อืม
อืม
หนูลองเคยคุยกับหัวหน้าส่วนของหนูไหมถ้ามีโอกาสลองเปิดใจคุยกับเขาไหมว่าแบบพี่หนูมีเรื่องอึดอัดใจนิดนึงแบบพี่รับฟังหนูหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่เคยคุยค่ะเพราะว่าหนูแค่จะบอกเขาตลอดว่าเออตอนนี้หนูว่างนะมีงานก็เอามาให้หนูทำคือเอาจริงๆหนูอะแคร์ที่สุดก็หัวหน้าหนูหนูก็ต้องรู้สึกแคร์คนอื่นนิดนึงอะค่ะ
อืม
แล้วคนประเมินก็ไม่ใช่หัวหน้าเราโดยตรงคนเดียวถูกไหม
ใช่ค่ะอย่างน้อยก็ต้องมีอีกคนนึงที่เขาเหมือนเขาเป็นหัวหน้ามากกว่าหัวหน้าหนูอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันมนุษย์สุดๆเลยอ่ะมันแบบมันมีความ
ชอบหน้ากันไม่ชอบหน้ากันนะ
มันมีความแบบอิจฉากัน
แต่นั้นว่าอันเนี้ยมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณเจแล้วอะหมายความว่ามันควรจะเป็นภาระของหัวหน้าโดยตรงคุณเจที่ต้องไปอธิบายกับคน
เนาะ
พูดแทน
อื่น
อืม
ใช่
เป็นปากเป็นเสียงแทนเรา
เออเจทำงานเร็วนะอย่างเงี้ย
ต้อง protect เราว่า
แล้วงานมันเสร็จแล้วอ่ะมันจะเปิดคอมแล้วเปิดหน้าเดิมพิมพ์ลบพิมพ์ลบพิมพ์ลบไปเรื่อยๆมันก็เสร็จแล้วไงแต่กลัวคนอื่นมองว่าเราจะดูไม่ดีเปล่าวะ
อ่า อ่า อ่า
พิมพ์ลบ
สักย่อหน้าสุดท้ายอ่ะเออเออพิมพ์
พิมพ์ลบมันก็ไม่ได้รับ
อืม
คือบางทีทุกวันนี้หนูเปิดโปรแกรมทิ้งไว้อะค่ะ
ทำอย่างอื่น
เออเนี่ย
<laughs> พี่ว่าอันนี้อยู่ที่เจ้าของบริษัทแล้วอ่ะคืออย่างพี่อ่ะองค์กรผมมันเล็กไง
อืม อืมอืม
อืม
มันก็คนมันก็ไม่ได้เยอะ
อืม อ่า
มันก็รู้ทั่วถึงไหม
ทีเนี้ย ผมจะเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสกับพนักงานพนักงานผมเนี่ย กินข้าวผมก็ไม่เคยไปเร่งว่าเฮ้ยกินเร็วๆขึ้นไปทำงานหรือ
อ่าอ่าอ่า
อืม
พนักงานผมจะลงมาสูบบุหรี่กันอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
มันที่สูบกันทั้งวัน เหมือนโรงงานยาสูบเลยที่บ้านหนูตอนนี้เหมือนโรงงานยาสูบ
<laughs> เออเออ เออเออเออ
แต่เราไม่เคยไปติว่าเลยนะเพราะเรารู้สึกว่า
เฮ้ยมึงขึ้นไปทำงานอะไรมา
เฮ้ยมันคือช่วงพักของมันอะ
อืมอืม
รีแลกซ์
ของแบบมันช่วงแบบเอ้ยมันลงมาดูดบุหรี่พร้อมกันนั่งคุยกันจะนานจะช้าไม่เป็นไรแต่ขอให้งานมันเสร็จ
อืมอืมอืม
อ่า
ก็โอเคแล้วแต่ว่าถ้าเสร็จงานแล้วอ่ะมันก็จะมีหัวหน้างานที่คอยโยนงานต่อให้เลยเพราะงานออฟฟิศผมมันค่อนข้างยุ่ง
อืมอืมอืม
อืม
ส่วนที่เหลือมันมีบ้างเว้ยทำงานช้านั่งทำอยู่อยู่ดีเปิด Netflix ดูอะไรเงี้ย
อ่า
มีเหมือนไม่ก็บอกยังคิดไม่ออก
อืม อืม
อะไรเงี้ยยังแบบมันเป็นงาน
อ๋อ
อืม
ที่มันใช้ความนี่อยู่แต่ว่า
อ๋อ
ผมก็บอกว่าเฮ้ยพี่เข้าใจนะว่ามันคิดไม่ออกแต่ว่าไอการที่มันมาเปิดอย่างอื่นดูที่มันไม่ใช่งานเลยในออฟฟิศอะ
อืม อืม
แต่มึงต้องลองคิดถึงเพื่อนร่วมงานทุกคนอะตอนเขาเห็นมึงเปิดอะ
อ่า อ่า
อืม
มึงเกรงใจเขาบ้างไหมวะในระหว่างที่
อ่า
ในขณะที่คนอื่นยุ่งอยู่
คนอื่นเขาทำงานอยู่อะ
อ่าอ่า
ฉะนั้นนี่มันเป็นเรื่องของความเรื่องของมารยาทมันก็หนักไปหน่อย
อืม
อืม
อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ดีกว่า
อืม
แล้วมีคนเร็วเท่าคุณเจไหมในออฟฟิศ
เอาจริงๆก็ไม่ค่อยมีค่ะ
หรือเจ๊เคยเดินไปถามเขาไหมว่าทำไมเธอทำงานช้าจังเลยอ่ะเธอบอกเราหน่อยดิเราอยากทำงานช้าเหมือนเธอจัง
คุณเจแล้ว
ถ้าหนูเดินไปหนูจะโดนทุบไหมคะ
<laughs>
<laughs>
เจก็ไปรับฝิ่นมาแล้วก็มาทำในออฟฟิศอะต่อ
เออ
เฮ้ยไม่ได้
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
มันยิ่งอันนั้นยิ่งโหด
หนัก
อันนั้นโดนฟ้อง
<laughs> นี่
อันนั้นอาจจะโดน
หนักเลย
ท่าทางหนักกว่าเดิมว่ะ
ออก
คุณเจแล้วถ้าสมมติว่าเวลาเสร็จงานอย่างเงี้ยเราต้องนั่งอยู่ที่ออฟฟิศป่ะหรือเราสามารถกลับมาได้เลย
อืม
ต้องอยู่ค่ะเพราะว่ามันมี
ตอกบัตร
อ
เหมือนตอกบัตรอะค่ะ
ตอกบาตร
ืมโหอย่างนี้ยากอ่ะ
อืม
เราซื้อเครื่องตอกบาตรไปที่บ้านไหม
ไปตอกเองเหรอ ต้องปรึกษาหัวหน้าแหละผมว่าหัวหน้าจะ
อืม
แต่ว่า
ช่วยได้ถ้าเขาเข้าใจนะ
พี่ เห็นด้วยกับพี่เผือกนะหนูควรจะลองขึ้นไปคุยกับหัวหน้า
ใช
ห่รือหัวหน้าที่เป็นหัวหน้าของหัวหน้าอีกทีนึง
อืม
ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในออฟฟิศแล้วหนูเป็นคนทำงานเร็ว
อืม
แล้วมันเสร็จแล้วอ่ะแล้วหนูก็บางทีงานที่มันจะมาต่ออ่ะมันไม่มีอะไร
อืม
อืม
หนูก็ไม่รู้จะทำอะไร
อืม
ใช่
ถ้าอยากจะให้พี่เข้าใจเหมือนกันไม่ใช่หนูขี้เกียจทำงานหนูอยากทำงาน
อืม
หนูเป็นคนขยันเลยหนูอยากทำงานเยอะๆเลย
อืม
เออ
แต่ก็ พอมันไม่มีหนูไม่รู้ทำอะไรแล้วพอมันคนอื่นมาเห็นตอนที่หนูไม่ได้ทำงานอ่ะมันก็มีผลต่อการประเมินอ่ะ
อืม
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 หนูก็รู้สึกว่าอยากจะมาพูดเรื่องนี้ให้พี่ฟังให้พี่เข้าใจในมุมหนูบ้างมันก็ไม่แฟร์อะไรอย่างเงี้ย
อืมมันก็ไม่แฟร์นะ อืมใช่ใช่
พี่ว่าจริงพี่ว่าคุยได้นะ
อืม อืมอืม
อืม
เดี๋ยวหนูลองคุยดู
ลองดู
มันไม่ใช่เรื่องเสียหายนะพี่เจเพราะว่าพี่รู้สึกว่าคนที่จะเป็นหัวหน้าคนแล้วอ่ะ
ใช่
เขาต้องรับฟัง
เขาต้องมี จิตใจในการที่จะรับฟังผู้อื่นมากพอ
อืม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 
คือมันต้องมีแบบความเห็นอกเห็นใจกันอ่ะมีเอมพัตตีมากขึ้นอะไรเงี้ยนะพี่รู้สึกว่า
อืมจริง จริง
คุยได้
อืม
ลองดู
ได้ค่ะ
ค่ะคุณอ่ะมีคอมเมนต์ในช่องแชทบอกว่าบริษัทก็เป็นแบบนี้เกือบจะทุกที่นะบริษัทเราก็เป็น
โอเค ว่า อ๋อเหรอ
อันนี้บอกให้คุณเจสบายใจว่าเป็นทุกที่
เออ
มีเยอะ
ค่ะ
เขาบอกอันนี้ชอบอันนี้มากเลยครับ
เรื่องไหนฮะ
เจลองเดินไปทำเป็นปริ้นเอกสารดิ เดี๋ยวก็ได้
ไปปริ้นต่อหน้าหัวหน้าคนนั้น
ใช่ครับ
ปริ้นบ่อยๆเหรอ
แล้วปริ้นงานตัวเองด้วยใช่ครับ
<laughs>
ทำเป็นกดคีย์บอร์ดดังๆดูเหมือนยุ่งดีเอ
เออ
อ
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss